สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านที่กำลังติดตามเส้นทางศรัทธาครับ เคยสงสัยไหมครับว่า ใต้ผืนน้ำอันกว้างใหญ่ที่เรามองเห็น ไม่ว่าจะเป็นแม่น้ำลำคลอง หนองบึง หรือแม้กระทั่งท้องทะเลลึก มีสิ่งเร้นลับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรืออารักษ์ผู้ทรงฤทธิ์ซ่อนเร้นอยู่จริงหรือเปล่า วันนี้ครับ เส้นทางศรัทธาจะพาทุกท่านดำดิ่งลงไปสู่ห้วงลึกของความเชื่อ ความศรัทธา และตำนานอันเก่าแก่ที่อยู่คู่กับสังคมไทยมาอย่างยาวนาน นั่นก็คือเรื่องราวของพญานาคครับ พญานาคเพียงแค่ได้ยินชื่อ ก็ชวนให้รู้สึกถึงความลึกลับ ศักดิ์สิทธิ์ และน่าเกรงขามในคราวเดียวกัน สิ่งมีชีวิตในตำนานที่ผูกพันกับวิถีชีวิต วัฒนธรรม และจิตวิญญาณของคนไทยอย่างแยกไม่ออก ไม่ว่าจะเป็นในพระพุทธศาสนา เทพนิยายพื้นบ้าน หรือแม้กระทั่งความเชื่อส่วนบุคคลในปัจจุบัน วันนี้เราจะมาไขปริศนา เผยตำนาน และสำรวจความศรัทธาที่ผู้คนมีต่อพญานาคไปพร้อมๆกันครับ เราจะมาทำความรู้จักกับกำเนิดและตำนานของพญานาคกันก่อน ว่าพวกท่านคือใคร มีที่มาอย่างไร และมีบทบาทสำคัญอย่างไรในความเชื่อของเราครับ พญานาคคือใคร พญานาคในความรับรู้ของคนส่วนใหญ่ มักจะนึกถึงงูใหญ่ที่มีเศียรสวยงาม มีเกล็ดระยิบระยับ และมีอำนาจเหนือธรรมชาติ แต่แท้จริงแล้วที่มาของความเชื่อเรื่องพญานาคที่เราเห็นในประเทศไทยนั้น อย่างรากลึกมาจากคติความเชื่อโบราณของอินเดีย หรือที่เราเรียกว่า นาคนั่นเองครับ เดิมทีในคติอินเดีย นาคคือสิ่งมีชีวิตกึ่งเทพกึ่งสัตว์ มีพลังอำนาจ มักเกี่ยวข้องกับน้ำและความอุดมสมบูรณ์ บางครั้งก็ปรากฏในฐานะผู้พิทักษ์ทรัพย์สมบัติ หรือแม้กระทั่งเป็นพาหนะของเหล่าทวยเทพ เมื่อความเชื่อนี้ได้เดินทางเข้ามายังสุวรรณภูมิ พร้อมๆกับการแผ่ขยายของศาสนาพุทธและพราหมณ์ฮินดู วัฒนธรรมไทยก็ได้หลอมรวมและปรับเปลี่ยนนาคให้เข้ากับบริบทของตนเอง เกิดเป็นพญานาคในแบบฉบับที่เราคุ้นเคย มีลักษณะเด่นเฉพาะตัว และมีบทบาทที่แตกต่างกันออกไปครับ ลองจินตนาการถึงรูปร่างของพญานาคดูนะครับ โดยทั่วไปแล้วมักถูกพรรณนาว่าเป็นสัตว์เลื้อยคลานขนาดใหญ่คล้ายงู แต่มีกายสง่างามกว่า มีเกล็ดแวววาว หลากสีสัน บางองค์มีลักษณะเป็นมนุษย์เมื่ออยู่บนบก และจะกลายร่างเป็นงูใหญ่เมื่อลงสู่บาดาล ที่น่าสนใจคือจำนวนเศียรของพญานาคก็มีหลากหลาย บางองค์มี1เศียร บางองค์มี 3 5 7 หรือแม้กระทั่ง 9 เศียร ซึ่งจำนวนเศียรที่เพิ่มขึ้นนั้น มักจะบ่งบอกถึงบารมี ฤทธิ์อำนาจ และวรรณะที่สูงส่งขึ้นครับ เช่น พญานาค7เศียรที่เรามักจะเห็นตามโบราณสถาน หรือพญานาค9เศียรที่เชื่อกันว่าเป็นพญานาคชั้นสูงที่มีฤทธิ์มาก นอกเหนือจากลักษณะทางกายภาพแล้ว พญานาคยังมีการแบ่งประเภทตามวรรณะและถิ่นที่อยู่ด้วยนะครับ ตามคติพุทธศาสนาและฮินดู พญานาคถูกแบ่งออกเป็น 4 ตระกูลหลักๆ คือ ตระกูลวิรูปักษ์ พญานาคกายสีทอง จัดเป็นพญานาคชั้นสูง มีอำนาจมาก มักเกี่ยวข้องกับพระอาทิตย์และแสงสว่าง ตระกูลเอราปัตพญานาคกายสีเขียว มักเกี่ยวข้องกับน้ำ ความอุดมสมบูรณ์ และพืชพันธุ์ธัญญาหาร ตระกูลฉับยาปุตตะ พญานาคกายสีรุ้ง หรือหลากสี มักเกี่ยวข้องกับการประดับประดา ความงดงาม และมีฤทธิ์ทางเมตตามหานิยม ตระกูลกันหาโกตมะ พญานาคกายสีดำ หรือสีนิล จัดเป็นพญานาคผู้มีฤทธิ์อำนาจมากเช่นกัน มักจะเกี่ยวข้องกับการลงโทษ หรือการพิทักษ์ธรรมที่เด็ดขาด ส่วนถิ่นที่อยู่ของพญานาคก็มีความหลากหลายเช่นกันนะครับ ไม่ได้มีเพียงแค่ในน้ำเท่านั้น แต่ยังแบ่งเป็น นาคบก คือพญานาคที่อาศัยอยู่บนพื้นดิน หรือตามป่าเขา มักจะปรากฏในรูปงูขนาดใหญ่ หรือบางครั้งก็เป็นมนุษย์ นาคน้ำคือพญานาคที่เราคุ้นเคยกันดี อาศัยอยู่ในแม่น้ำ ทะเลสาบ หรือบาดาล มีความผูกพันกับแหล่งน้ำต่างๆ ครับ นาคฟ้าเป็นพญานาคที่อาศัยอยู่บนสวรรค์ หรือในป่าหิมพานต์มีฤทธิ์อำนาจมาก และมักปรากฏตัวร่วมกับเทพยดา และด้วยอำนาจบารมีอันยิ่งใหญ่นี้เองทำให้พญานาคมีบทบาทสำคัญในตำนานและเรื่องเล่าต่างๆ มากมาย บางครั้งพญานาคปรากฏในฐานะผู้พิทักษ์ ผู้ปกปักรักษาศาสนา ทรัพย์สมบัติ หรือแม้กระทั่งมนุษย์ผู้มีศีลธรรม อย่างที่เราเห็นในตำนานของพระพุทธองค์ ที่พญานาคได้ขดกายเป็นบัลลังก์และแผ่พังพานปกคุ้มภัย เมื่อครั้งทรงบำเพ็ญเพียร แต่ในอีกด้านหนึ่ง พญานาคก็สามารถเป็นผู้สร้างได้เช่นกัน บางตำนานเล่าว่า พญานาคมีส่วนในการสร้างแม่น้ำ ลำคลอง หรือทำให้ผืนดินอุดมสมบูรณ์ และไม่เพียงเท่านั้น พญานาคก็มีบทบาทในฐานะการเป็นผู้ทำลายได้เช่นกัน หากมีผู้ใดลบหลู่ดูหมิ่น หรือกระทำการไม่เหมาะสม ก็อาจต้องเผชิญกับพิโรธของพญานาคที่มีฤทธิ์เดชร้ายกาจ ดังนั้นการแสดงความเคารพต่อพญานาคจึงเป็นสิ่งที่สืบทอดกันมาครับ เรื่องราวของพญานาคช่างซับซ้อนและน่าอัศจรรย์ใจใช่ไหมครับ นี่เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นของการเดินทางเข้าสู่โลกแห่งความศรัทธา และตำนานของพญานาคเท่านั้น เราจะมาเจาะลึกถึงความเชื่อทางศาสนา และปาฏิหาริย์ที่เกี่ยวข้องกับพญานาคกันครับ
เราจะดำดิ่งลึกลงไปอีกขั้น สำรวจตำนานอันยิ่งใหญ่ และเรื่องเล่าขานอันศักดิ์สิทธิ์ ที่เชื่อมโยงพญานาคเข้ากับแก่นแท้ของความเชื่อและศาสนา ไม่ว่าจะเป็นพุทธประวัติ ศาสนาพราหมณ์ฮินดู หรือแม้จะตำนานพื้นบ้านที่อยู่คู่กับวิถีชีวิตของคนไทยมาอย่างยาวนาน เตรียมตัวให้พร้อมนะครับ เพราะเรื่องราวที่เรากำลังจะเล่าขานต่อไปนี้ จะทำให้ทุกท่านเข้าใจถึงความลึกซึ้งของความศรัทธาที่มีต่อพญานาคมากยิ่งขึ้นครับ เริ่มต้นกันด้วยตำนานอันศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่คู่กับพระพุทธศาสนา นั่นก็คือเรื่องราวของพญานาคที่ปรากฏในพุทธประวัติครับ พุทธประวัติพญามุชลินนาคราช หนึ่งในฉากสำคัญที่ทุกคนคงจะคุ้นเคยกันดี นั่นคือเหตุการณ์หลังจากที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรัสรู้ธรรมได้ไม่นาน ขณะที่พระองค์ประทับเสวยวิมุตติสุขอยู่ใต้ต้นมุจลิน หรือต้นจิก ที่ริมสระมุจลิน ฝนตกพรำไม่ขาดสาย อากาศหนาวเหน็บยาวนานถึง 7 วัน 7 คืน ในยามนั้นเองพญามุจลินนาคราช ผู้เป็นจอมนาคาแห่งสระมุจลิน ได้ปรากฏกายขึ้นด้วยจิตเลื่อมใสในพระพุทธองค์ ท่านได้ขดกาย7 รอบเป็นบัลลังก์ถวายพระพุทธองค์ให้นั่งประทับ และแผ่พังพานอันใหญ่โต7 เศียรปรกเหนือเศียรพระพุทธองค์ เพื่อปกป้องพระวรกายจากฝนและลมหนาวไม่ให้เปียกปอน นี่คือการแสดงออกซึ่งความศรัทธาอันเปี่ยมล้นของพญานาคที่มีต่อผู้ตรัสรู้ พญานาคได้ทำหน้าที่เป็นผู้พิทักษ์พระพุทธองค์อย่างแท้จริง ซึ่งภาพนี้ก็กลายเป็นภาพจำที่เราเห็นได้ทั่วไปตามโบสถ์วิหารและศิลปะทางพุทธศาสนา แสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นระหว่างพญานาคกับพระพุทธองค์ครับ ตำนานก่อนพุทธกาลความสัมพันธ์กับพระพุทธเจ้าในชาติภพก่อน ไม่เพียงแต่ในพุทธประวัติเท่านั้น พญานาคยังปรากฏในเรื่องราวที่เก่าแก่กว่านั้น นั่นคือในตำนานก่อนพุทธกาลหรือเรื่องราวในชาติภพก่อนๆของพระพุทธเจ้า โดยเฉพาะอย่างยิ่งในชาดกหลายเรื่อง พญานาคปรากฏในฐานะตัวละครที่มีบทบาทสำคัญ แสดงให้เห็นถึงความผูกพันอันยาวนาน ระหว่างพญานาคกับพระโพธิสัตว์ที่สั่งสมบารมีเพื่อเป็นพระพุทธเจ้า ยกตัวอย่างเช่น ในเรื่องภูริทัตชาดก เล่าถึงพระโพธิสัตว์ที่เสวยพระชาติเป็นพญานาค ชื่อว่าภูริทัตนาคราช ผู้มีบุญญาธิการ มีฤทธิ์มาก แต่มีความปรารถนาที่จะบำเพ็ญเพียรภาวนา รักษาศีล จึงขึ้นมาจำศีลอยู่บนโลกมนุษย์ แต่แล้วก็ถูกหมองูจับตัวไป เพื่อแสดงหารายได้ เรื่องราวนี้แสดงให้เห็นถึงความพยายามในการสั่งสมบารมี แม้ในชาติที่เป็นพญานาคก็ยังมุ่งมั่นในธรรม และยังสะท้อนถึงการทดสอบจิตใจในเส้นทางแห่งการสร้างบารมี ก่อนที่จะตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าอีกด้วยครับ ศาสนาพราหมณ์ฮินดู นาคในฐานะพาหนะ และผู้เกี่ยวข้องกับจักรวาลวิทยา หันมามองในอีกศาสนาที่มีรากเหง้าเดียวกัน อย่างศาสนาพราหมณ์ฮินดู นาคก็มีความสำคัญอย่างยิ่งยวดครับ ที่นี่นาคไม่ได้เป็นเพียงแค่สิ่งมีชีวิตในตำนาน แต่เป็นส่วนหนึ่งของเทพปกรณัมและจักรวาลวิทยาของศาสนาอย่างลึกซึ้ง นาคมักปรากฏในฐานะพาหนะของเทพเจ้า ที่เรารู้จักกันดีคือพระวิษณุหรือพระนารายณ์ซึ่งทรงบรรทมอยู่เหนือพญาอนันตนาคราช หรือบ้างก็เรียกว่าพญาเศษนาคราช พญาอนันตนาคราชนี้มีพันเศียรเป็นนาคผู้ยิ่งใหญ่ที่รองรับจักรวาลทั้งหมดไว้บนเศียรของท่าน เมื่อใดที่พญาอนันตนาคราชเร่อออกมา ก็จะบังเกิดเป็นไฟล้างโลก ดังนั้นในศาสนาฮินดู นาคจึงไม่ใช่แค่งู แต่เป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ เป็นเสาหลักของจักรวาล เป็นสัญลักษณ์ของการคงอยู่และการเปลี่ยนแปลง นอกจากนี้ในพิธีกรรมต่างๆ นาคก็ยังปรากฏอยู่เสมอ เช่นการกวนเกษียณสมุทรเพื่อให้ได้น้ำอมฤต ก็มีการใช้พญานาคเป็นเชือกในการชักดึงภูเขามันทรคีรี นี่แสดงให้เห็นว่านาคคือพลังขับเคลื่อนที่สำคัญในการสร้างสรรค์จักรวาลแล้ว และยังเป็นผู้ที่สามารถชี้ชะตาของโลกได้อีกด้วยครับ ตำนานพื้นบ้านไทย พญานาคในตำนานท้องถิ่นต่างๆ นอกเหนือจากตำนานทางศาสนาแล้ว พญานาคยังแทรกซึมอยู่ในตำนานพื้นบ้านไทย โดยเฉพาะในพื้นที่ที่มีแม่น้ำลำคลองขนาดใหญ่ หรือแม่น้ำสายสำคัญ อย่างแม่น้ำโขง ก็มักจะมีเรื่องราวเล่าขานเกี่ยวกับพญานาคอยู่เสมอ ตำนานแม่น้ำโขง เป็นตำนานที่โด่งดังแห่งหนึ่งเกี่ยวกับพญานาค เชื่อกันว่าแม่น้ำโขงนั้น คือที่ประทับของเหล่าพญานาคผู้ยิ่งใหญ่หลายองค์ และเป็นเส้นทางเชื่อมโยงระหว่างโลกมนุษย์กับเมืองบาดาล โดยเฉพาะอย่างยิ่งในจังหวัดหนองคาย ซึ่งเป็นจังหวัดที่ตั้งอยู่ริมแม่น้ำโขง ก็มีเรื่องราวความเชื่อเกี่ยวกับพญานาคอย่างเข้มข้น ตำนานหนองคาย ไม่ว่าจะเป็นคำชะโนด บึงกาฬ หรือพื้นที่ริมน้ำโขงอีกหลายแห่ง ต่างก็มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับพญานาคที่มาปรากฏกาย ช่วยเหลือผู้คน หรือเป็นผู้ปกปักรักษาพื้นที่นั้นๆไว้ ซึ่งตำนานเหล่านี้ได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของวิถีชีวิต เป็นแหล่งท่องเที่ยวทางความเชื่อ และเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวทางจิตใจของผู้คนในท้องถิ่นทำให้ความศรัทธาต่อพญานาคยังคงดำรงและแข็งแกร่งมาจนถึงปัจจุบันครับ เห็นไหมครับว่าพญานาคไม่ได้เป็นเพียงแค่ตำนานเล่าขาน แต่ท่านได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในแก่นแท้ของศาสนา และวัฒนธรรมของเราอย่างแยกไม่ออก จากผู้พิทักษ์พระพุทธองค์ สู่พาหนะของเทพเจ้า และผู้ที่สถิตอยู่ในแม่น้ำลำคลองใกล้บ้านเรา ต่อจากนี้ไป เราจะพาทุกท่านไปสำรวจความศรัทธาที่ผู้คนมีต่อพญานาคในยุคปัจจุบัน รวมถึงสถานที่ศักดิ์สิทธิ์และพิธีกรรมที่เกี่ยวข้อง ว่าความเชื่อเหล่านี้ยังคงสืบทอดและพัฒนาไปในทิศทางใด
ตลอดเส้นทางที่เราได้สำรวจมานั้น สิ่งหนึ่งที่ชัดเจนและจับต้องได้คือ ความศรัทธาต่อพญานาคไม่ได้เป็นเพียงแค่เรื่องเล่าปรำปรา แต่ได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของวิถีชีวิตและวัฒนธรรมไทย ที่สืบทอดกันมาอย่างไม่ขาดสาย ไม่ว่าจะเป็นในรูปของงานประเพณี เทศกาลสำคัญ หรือแม้แต่การปรากฏกายในงานศิลปะ สถาปัตยกรรม และความเชื่อส่วนบุคคล พญานาคยังคงมีบทบาทสำคัญในการหล่อหลอมจิตใจผู้คน จากเรื่องเล่าในอดีตที่พญานาคปรากฏกายในคราบงูใหญ่ ดุร้าย แต่ก็เปี่ยมด้วยเมตตาเมื่อได้รับการบูชาอย่างถูกต้อง สู่พญานาคในพระไตรปิฎกที่กลับกลายมาเป็นผู้ปกป้องพระพุทธศาสนา ผู้เลื่อมใสในพระธรรม และแม้กระทั่งผู้ที่ปรารถนาจะบรรลุธรรมเฉกเช่นมนุษย์ ยิ่งตอกย้ำให้เห็นว่าพญานาคเป็นสัญลักษณ์ของพลังอันยิ่งใหญ่ ความอุดมสมบูรณ์ และการเปลี่ยนแปลงที่นำมาซึ่งสิ่งดีงาม ไม่ว่าจะเป็นปาฏิหาริย์แห่งบั้งไฟพญานาค ที่ยังคงเป็นปริศนาและสร้างความตื่นตาตื่นใจให้ผู้คนนับแสนทุกปี หรือเรื่องเล่าส่วนบุคคลของผู้ที่เคยได้สัมผัสกับความศักดิ์สิทธิ์และได้รับพรจากพญานาคล้วนแล้วแต่สะท้อนให้เห็นถึงพลังแห่งความเชื่อที่หยั่งรากลึกในสังคมไทย ความเชื่อนี้ไม่ได้หยุดนิ่งอยู่กับที่ แต่ยังคงปรับเปลี่ยนและถ่ายทอดผ่านคนรุ่นแล้วรุ่นเล่า จนกลายเป็นมรดกทางวัฒนธรรมอันล้ำค่าที่เราควรหวงแหนและทำความเข้าใจ เราได้เรียนรู้ว่าความศรัทธาในพญานาคไม่ใช่แค่การขอพรตามรางไม่ใช่แค่การขอพรเพื่อให้ได้ในสิ่งที่ต้องการเท่านั้น แต่ยังเป็นการเตือนใจให้เราตั้งมั่นในคุณงามความดี มีความเคารพต่อธรรมชาติ และดำรงตนอยู่ในความพอดี เพราะเชื่อกันว่าพญานาคจะคอยปกป้องคุ้มครองผู้ที่ประพฤติดี และทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา และเรื่องราวของพญานาคยังไม่จบลงเพียงเท่านี้ครับ ผมจะพาทุกท่านไปสัมผัสกับสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่เกี่ยวข้องกับพญานาคทั่วประเทศไทย สถานที่ที่เต็มไปด้วยเรื่องราวปาฏิหาริย์และความศรัทธาที่จับต้องได้ เราจะไปเจาะลึกถึงความสำคัญของการเดินทางไปกราบไหว้ เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต เราจะเปิดประตูสู่โลกแห่งพลังศรัทธา ไปพบกับสถานที่ศักดิ์สิทธิ์และบทสวดบูชาพญานาคที่คุณควรรู้ เราจะไปที่ไหนบ้าง จะมีวิธีบูชาอย่างไรและข้อควรปฏิบัติเมื่อไปสักการะมีอะไรบ้าง เราจะไปสำรวจสถานที่สำคัญทั่วประเทศไทย ที่ผู้คนหลั่งไหลไปกราบไหว้ขอพรจากพญานาคผู้เป็นใหญ่ในบาดาล และเรียนรู้บทสวดบูชา และพิธีกรรมที่สืบทอดกันมาเพื่อเป็นสิริมงคล ความเชื่อที่ว่าพญานาคสามารถประทานพร คุ้มครอง และดลบันดาลให้ชีวิตพบเจอแต่สิ่งดีๆ ทำให้การเดินทางไปกราบไหว้ณสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้เป็นมากกว่าการท่องเที่ยว แต่เป็นการแสวงหาพลังใจ และเชื่อมโยงกับมิติทางจิตวิญญาณอันลึกซึ้ง สถานที่กราบไหว้พญานาคที่สำคัญ เรามาเริ่มกันที่สถานที่แรก สถานที่ที่ได้รับความศรัทธาอย่างสูงในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา นั่นคือวัดป่าคลอง 11 จังหวัดปทุมธานี ที่นี่โดดเด่นด้วยรูปปั้นพญานาคขนาดใหญ่สีขาวอันสง่างาม ที่ตั้งอยู่บริเวณปากถ้ำจำลอง เมื่อแรกเห็น หลายคนอาจจะรู้สึกถึงความยิ่งใหญ่และศักดิ์สิทธิ์ของพญานาค ที่กำลังปกปักรักษาผืนน้ำและผู้คน ภายในถ้ำยังมีภาพวาดและเรื่องราวเกี่ยวกับพญานาค ให้ผู้เข้าชมได้ศึกษา เราจะเจาะลึกถึงความเชื่อทางศาสนา และปาฏิหาริย์ที่ผู้คนเล่าขานถึงณวัดแห่งนี้ รวมทั้งการตีความนิมิตและตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับพญานาค จากปทุมธานีเราจะล่องเรือตามลำน้ำโขงไปที่วัดพระธาตุพนมวรมหาวิหารจังหวัดนครพนม วัดแห่งนี้ไม่ได้มีเพียงแค่พระธาตุอันศักดิ์สิทธิ์ แต่ยังมีความเชื่อมโยงกับตำนานพญานาคแห่งแม่น้ำโขงอย่างลึกซึ้ง เล่ากันว่าพญานาคเป็นผู้สร้างและปกปักรักษาองค์พระธาตุเป็นที่พำนักขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เราจะไปฟังเรื่องราวการอัญเชิญพระอุรังคธาตุจากอินเดียมาประดิษฐานที่นี่ และบทบาทของพญานาคในตำนานเหล่านั้น รวมทั้งความเชื่อเกี่ยวกับการปรากฏกายของพญานาคบริเวณแม่น้ำโขงใกล้กับวัดแห่งนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเทศกาลออกพรรษา ถัดไปเราจะพาขึ้นเหนือสู่จังหวัดบึงกาฬไปยังดินแดนแห่งความลี้ลับอย่างถ้ำนาคา อุทยานแห่งชาติภูลังกา ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าถ้ำนาคา ที่นี่โดดเด่นด้วยหินรูปประมาณพญานาค หินเกล็ดพญานาคที่เกิดจากการกัดกร่อนของธรรมชาติมานับพันปีทำให้ดูราวกับว่ามีพญานาคจำแลงกายมาให้เห็นจริงๆ ความมหัศจรรย์ทางธรรมชาติที่กลายเป็นแรงศรัทธา เราจะไปสัมผัสบรรยากาศอันน่าทึ่งของถ้ำนาคา และเรื่องเล่าเกี่ยวกับพญานาคที่ชาวบ้านเชื่อว่าเป็นผู้ดูแลสถานที่แห่งนี้ ผู้ที่ได้ไปสัมผัสต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าสัมผัสได้ถึงพลังงานบางอย่าง และแน่นอนว่าจะไม่พูดถึงที่นี่ไม่ได้เลยครับคำชะโนดหรือวังนาคินคำชะโนดจังหวัดอุดรธานี นี่คือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่เชื่อว่าเป็นประตูสู่เมืองบาดาล เป็นที่อยู่ของปู่ศรีสุโธและย่าประทุมมา พญานาคผู้เป็นใหญ่ในลุ่มน้ำโขง เราจะไปเดินสำรวจบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ ต้นชะโนด และฟังเรื่องราวปาฏิหาริย์มากมายที่เกิดขึ้นณสถานที่แห่งนี้ รวมทั้งกฎระเบียบและข้อควรปฏิบัติในการเข้าสักการะ เพื่อแสดงความเคารพต่อเจ้าของสถานที่
ลงใต้มาอีกนิดครับ ที่พญาอนันตนาคราช อ่างเก็บน้ำห้วยน้ำหมาน จังหวัดเลย ที่นี่มีรูปปั้นพญานาคขนาดใหญ่ นามว่าพญาอนันตนาคราช ตั้งตระหง่านอยู่ริมอ่างเก็บน้ำห้วยน้ำหมาน มองดูแล้วสง่างามและน่าเกรงขาม แสดงถึงความเชื่อในการเป็นผู้ดูแลแหล่งน้ำและความอุดมสมบูรณ์ เราจะพาไปทำความเข้าใจถึงความหมายของพญาอนันตนาคราช และเรื่องราวความเชื่อที่เกี่ยวข้องกับท่าน ไม่ไกลกันนัก เราจะลงไปที่ภาคใต้ที่วัดเจดีย์ไอ้ไข่สระน้ำพญานาค จังหวัดนครศรีธรรมราช นอกจากความศักดิ์สิทธิ์ของไอ้ไข่แล้ว ที่นี่ยังมีสระน้ำที่มีรูปปั้นพญานาคที่งดงาม เป็นอีกหนึ่งจุดที่ผู้คนนิยมไปกราบไหว้เพื่อขอพร เราจะเล่าถึงความเชื่อมโยงของพญานาคกับวัดแห่งนี้ และความเชื่อที่ว่าพญานาคคอยปกปักรักษาสระน้ำศักดิ์สิทธิ์ ปิดท้ายช่วงนี้ที่ริมโขงอีกครั้งครับ ที่ศาลพญานาคริมโขงจังหวัดหนองคาย ที่นี่เป็นจุดชมบั้งไฟพญานาคที่สำคัญ และมีชื่อเสียงที่สุดแห่งหนึ่งในประเทศไทย ผู้คนจะหลั่งไหลมาจับจองพื้นที่เพื่อรอชมปรากฏการณ์ธรรมชาติอันน่าอัศจรรย์ เราจะมาทบทวนความเชื่อเรื่องบั้งไฟพญานาคที่เชื่อมโยงกับพญานาค และความศักดิ์สิทธิ์ของศาลพญานาคแห่งนี้ ที่เชื่อว่าคอยปกปักรักษาแม่น้ำโขง และนอกจากสถานที่เหล่านี้แล้ว ยังมีสถานที่อื่น ๆ อีกมากมายทั่วประเทศไทย ที่ผู้คนศรัทธาในพญานาค อาจจะเป็นศาลเล็ก ๆ ริมน้ำบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ หรือแม้แต่ต้นไม้ใหญ่ที่เชื่อว่าพญานาคสิงสถิตอยู่ ซึ่งล้วนสะท้อนให้เห็นถึงความหลากหลายของความเชื่อ และวิถีชีวิตผู้คนในแต่ละท้องถิ่น หลังจากที่เราได้รู้จักสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ แล้ว สิ่งสำคัญอีกประการหนึ่ง คือการเรียนรู้วิธีการบูชาพญานาคอย่างถูกต้อง เพื่อให้การขอพรและการแสดงความเคารพเป็นไปอย่างสมบูรณ์ และได้รับความเป็นสิริมงคล เรามาเริ่มกันที่บทสวดบูชาทั่วไป ที่สามารถใช้บูชาพญานาคได้ทุกที่ทุกเวลาครับ ก่อนอื่นให้ตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ จากนั้นให้กล่าวบทบูชาพญานาคดังนี้ครับ กายะวาจาจิตตัง อหังวันทานาคาธิบดีสีสุทโธ วิสุทธิเทวาปูเชมิ กล่าวสามครั้ง บทสวดนี้เป็นการแสดงความเคารพต่อพญานาคผู้เป็นใหญ่ และเป็นเทวาผู้บริสุทธิ์ จากนั้นเมื่อจะขอพรให้กล่าวต่อด้วย เมตตัญจะมหาลาโภปีโยนาคะขันตะปริตัง ขอพรในสิ่งที่ต้องการ เมตตัญจะมหาลาโภหมายถึงความเมตตาและโชคลาภอันยิ่งใหญ่ ส่วนปิโยนาคะขันตะปริตัง เป็นการอัญเชิญบารมีของพญานาคให้มาปกปักรักษาและประทานพร ต่อมาสำหรับท่านที่ต้องการบูชาปู่ศรีสุโธและย่าประทุมมาโดยเฉพาะเมื่อไปสักการะที่คำชะโนด จะมีบทสวดเฉพาะครับ เริ่มด้วยการตั้งนะโมสามจบเช่นเดิม นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะกล่าวสามครั้ง และตามด้วยบทสรรเสริญพญานาคดังนี้ครับ นะมามิลำดวนอนันตนาคราช มหาอุตระตปะพุทธิวิสุทธิโทติ กล่าวสามครั้ง บทนี้เป็นการสรรเสริญและนอบน้อมต่อพญานาคผู้เป็นใหญ่ ซึ่งเชื่อว่าคือปู่ศรีสุทโธนั่นเอง หลังจากกล่าวบทสวดแล้วก็สามารถตั้งจิตอธิษฐานขอพรในสิ่งที่ต้องการได้เลยครับ
นอกจากบทสวดแล้ว การเตรียมของไหว้ก็เป็นสิ่งสำคัญที่แสดงถึงความเคารพและความตั้งใจ ของไหว้ที่นิยมใช้บูชาพญานาค ได้แก่ ดอกไม้ นิยมใช้ดอกดาวเรือง ดอกมะลิ หรือดอกไม้สีขาวเหลือง ซึ่งเป็นสีมงคลและบริสุทธิ์ ธูป9ดอก สื่อถึงเทพผู้เป็นใหญ่และสิ่งศักดิ์สิทธิ์สูงสุด เทียน น้ำเปล่า น้ำเป็นธาตุของพญานาค ดังนั้นน้ำสะอาดจึงเป็นสิ่งสำคัญ ผลไม้ นิยมผลไม้ที่เป็นมงคล เช่น กล้วย ส้ม หรือผลไม้อื่น ๆ ที่มีรสหวาน ไม่นิยมผลไม้มีหนาม หมากพลู ของไหว้ตามประเพณีโบราณที่แสดงถึงการต้อนรับและเคารพ และที่สำคัญที่สุดคือ ข้อควรปฏิบัติและข้อห้ามเมื่อเราไปสักการะพญานาค เพื่อให้การแสดงความเคารพเป็นไปอย่างเหมาะสม และเป็นสิริมงคลแก่ตนเอง แต่งกายสุภาพ สวมเสื้อผ้าที่เรียบร้อย ไม่สั้นหรือรัดกุมจนเกินไป ไม่พูดจาหยาบคาย รักษาวาจาให้สุภาพ ไม่พูดจาส่อเสียดหรือนินทา มีจิตใจบริสุทธิ์ ตั้งจิตให้สงบ มีความเคารพและศรัทธาอย่างแท้จริง ไม่เหยียบย่ำสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ระมัดระวังไม่เหยียบย่ำลวดลายพญานาค หรือบริเวณที่ถือเป็นเขตศักดิ์สิทธิ์ รักษาความสะอาด ไม่ทิ้งขยะ หรือทำลายสิ่งแวดล้อมภายในวัด หรือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ การปฏิบัติตนอย่างสำรวมและมีความเคารพ ไม่เพียงแต่เป็นการแสดงความนอบน้อมต่อพญานาคเท่านั้น แต่ยังเป็นการสร้างบุญบารมีให้กับตนเองอีกด้วย และนี่คือทั้งหมดที่เราได้เรียนรู้ร่วมกันในวันนี้ครับ หวังว่าเรื่องราวของสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ และบทสวดบูชาพญานาคที่เราได้นำเสนอไป จะเป็นประโยชน์ และเป็นแนวทางสำหรับทุกท่าน ที่กำลังมองหาเส้นทางแห่งศรัทธา และความเป็นสิริมงคลให้กับชีวิต สิ่งสำคัญที่สุดที่อยากฝากไว้ในวันนี้ ไม่ใช่แค่การท่องจำบทสวด หรือการเดินทางไปตามสถานที่ต่างๆ เท่านั้นครับ แต่คือการตั้งมั่นในความดีงาม การมีจิตใจที่บริสุทธิ์ การประพฤติชอบ และการทำความดีอยู่เสมอ สิ่งเหล่านี้ต่างหากครับ ที่จะนำพาความสุข ความเจริญ และความเป็นสิริมงคลที่แท้จริงมาสู่ชีวิตของเรา เพราะพญานาคหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใด ๆ ก็ตาม ล้วนปกปักรักษาและเมตตาผู้ที่ทำความดีครับ หากท่านชื่นชอบเรื่องราวดีๆ ที่เต็มไปด้วยความรู้ แรงบันดาลใจ และความศรัทธาแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามช่องเส้นทางศรัทธาของเราไว้นะครับ เพื่อไม่ให้พลาดทุกเรื่องราวดีๆ ที่เราจะนำมาเสิร์ฟให้ท่านได้รับชม และรับฟังกันเป็นประจำ และถ้าหากคลิปนี้เป็นประโยชน์ หรือสร้างแรงบันดาลใจให้กับท่าน อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ทีมงานของเราด้วยนะครับ ที่สำคัญที่สุดครับ กดแชร์คลิปนี้ออกไปให้กับคนที่คุณรัก ครอบครัว หรือเพื่อนๆของคุณ เพื่อให้เรื่องราวดีๆ แบบนี้ ได้ส่งต่อออกไปเป็นวงกว้าง และเป็นประโยชน์กับผู้คนอีกมากมาย สุดท้ายนี้อยากชวนทุกท่านร่วมคอมเมนต์ แลกเปลี่ยนความคิดเห็น หรือแบ่งปันประสบการณ์ความศรัทธาต่อพญานาคของท่านไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ เรายินดีรับฟังทุกเรื่องราวครับ สำหรับวันนี้ผมขอลาทุกท่านไปก่อน ขอให้ทุกท่านพบเจอแต่ความสุข ความเจริญ และความเป็นสิริมงคลในทุกย่างก้าวของชีวิต สวัสดีครับ